เรื่องราวสุดซึ้งที่แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตามอง ล่าสุดหลุยส์ซัวเรซศูนย์หน้าระดับตำนานทีมชาติอุรุกวัย ออกมาเปิดใจถึงอนาคตการค้าแข้งของตัวเอง พร้อมทั้งเผยความตั้งใจว่า อยากจะแขวนสตั๊ดไปพร้อมๆ กับเพื่อนรักตลอดกาลลิโอเนลเมสซี่ ซัวเรซกล่าวว่า เราทั้งคู่อยู่ในช่วงที่พิจารณาถึงตัวเองและครอบครัว แน่นอนว่าผมอยาก retire พร้อมกับเขา เราคุยกันถึงเรื่องนี้มาหลายปี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน ผมมีความสุขที่นี่ สภาพร่างกายผมยังโอเคอยู่ดี ถ้าสโมสรต้องการให้ผม retire กับที่นี่ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ปัจจุบันทั้งคู่มีอายุ สามสิบแปด ปีเท่ากัน และกำลังค้าแข้งอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา โดยสัญญาของทั้งคู่เหลืออยู่จนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น ความสัมพันธ์ของเมสซี่และซัวเรซเริ่มต้นตั้งแต่สมัยค้าแข้งร่วมกันในบาร์เซโลนาปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบ พวกเขากลายเป็นคู่หูคู่ใจทั้งในและนอกสนาม ร่วมกับเนย์มาร์จูเนียร์จนถูกขนานนามว่า เอ็ม เอส เอ็น หนึ่งในสามประสานที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก ในระยะเวลา หก ปีที่อยู่ด้วยกัน ทั้งคู่ช่วยกันพาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลีกา สี่ สมัย โกปาเดเรย์สี่สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัยในปี สองพันสิบห้า และวันนี้พวกเขากลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งที่สหรัฐอเมริกา พร้อมกับความตั้งใจจะปิดฉากอาชีพฟุตบอลเคียงข้างกันเหมือนเดิม คำถามคือ แฟนบอลอยากเห็นตำนานคู่นี้แขวนสตั๊ดพร้อมกันที่อินเตอร์ไมอามี่เลยหรือไม่ หรืออยากเห็นพวกเขากลับไปบอกลาแฟนๆที่ยุโรปก่อนอีกครั้ง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ